อ่ะมา ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่เกม GTA Online อยู่กับผมอีกแล้ว S Max โอเค มาเริ่มกันเลย นะ มาที่กิจกรรม ฟรีรันนิ่ง ด่านนี้เรียกได้ว่าเป็นด่านที่ มหาโหดเลย และมันก็ยาวมาก เนี่ยเขาเรียกว่าด่านตึกโวเทดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับท่านผู้ชม แต่ว่ามันยากมากด่านนี้ต้องบอกกันเลย อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นนะครับ ก็จะมีฝูง people หลายร้อยคนเนี่ยแตกหาฝูงออกมาแล้วก็วิ่งเพื่อที่จะกระโดดไปที่เส้นชัย แต่ถึงยังไงเขาก็ไม่สามารถที่จะไปได้ เนื่องจากเขา นะครับไม่มีฝีมือพอเหมือนผมนะครับ ผมนี่โหดมากนะครับ บอกได้เลย <laughs> ไม่ต้องรีบ เราสามารถที่จะเดินเล่นสบายใจ หรืออะไรแบบชิวๆก็ได้ใช่ไหม เนี่ยคนนี้ก็ลูกน้องผมเองเนี่ยเขาคือ FC Maximum นะครับคนนี้เขาชอบถามผมบ่อยๆว่าจำผมได้หรือเปล่า <laughs> โอ้โหมันจะไปลืมได้ไง FC Maximum นะครับ โอเคแล้วก็ชิลมากตอนนี้นะเราสามารถที่จะหยิบขวดเหล้าขึ้นมาแล้วก็เอาไปตีหัวไอ้นี่ได้เลยนะแต่เราไม่ทำอย่างนั้นเราจะดื่มมันเพื่อเฉลิมฉลอง สดชื่นมีแรงขึ้นมาเลย มันเมาทะเลหรือเมาเหล้าวะเนี่ย โอ้ยมีฝูง people มากมายเดินไปแบบนี้แล้วก็โอ้ย เดี๋ยวกูจะขึ้นไปข้างบนด้วยสภาพนี้แหละท่านผู้ชม <laughs> ไม่เอาแล้วปาขวดทิ้งแม่งเลยนี่มา โอเคได้เวลาออกโดงเทพเจ้ามาแล้วโอ้ยเหี้ยแม่งโดด แม่งกระโดดตันทาง เฮ้ยเดี๋ยวรอให้สางเมาก่อนเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวมันยังเอียงอยู่มันยังเอียงอยู่ซ้ายขวาซ้ายเดี๋ยว มันยังเอียงอยู่มันยังเอียงอยู่ ใจเย็นมากูไปแบบเมาเมานี่แหละมึงมาฮึบ ฮึบชุบ ฮึบ ฮึบ หันไปดิฮึบโอ้โหกูกลัวท่านผู้ชมเวียนหัวไปกับกูนี่กูเวียนนี่ไม่เท่าไหร่นะ แต่จะให้ท่านผู้ชมมาเวียนหัวกับเรานี่มันไม่ได้ มันยังไม่สางเมาอีกโอ้โห ไหนๆแม่งก็เมาขนาดนี้แล้วเอาแม่งให้หนักๆเลยไป มึงดื่มให้หมดเลยอ่ะ มึงยกเข้าไป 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 แมปหายแล้วแมปหายแล้ว โอ้ยทิ้งขวด ไป เดินไป ใจเย็นใจเย็น อย่า ไอสัตว์เฮ้ยกูไม่น่าเล่นเลย เฮีย จอหมุนวิ่งวิ่งวิ่งเลยนะท่านผู้ชม กูเอาจริงแล้วกูเอาจริงแล้วมา นี่ต่อให้กูเมาก็ไปได้เว้ยมา ดูของแท้กันเลยดีกว่า เฮ้ยชุบ เฮ้ยชุบ นี่ต้องรอให้ขวดสไปซ์ไหลมาตรงก่อนนะครับค่อยโดด โอเค มาดูกันเลยว่าของแท้มันเป็นยังไงนะครับไอสัตว์มึงอย่าบังกูนะเอ้าแม่งรอต่อยกูอ่ะโอ้โหแม่งคนนักเลงอ่ะไอ้เหี้ยแม่งรอต่อยผมอ่ะครับท่านผู้ชม แต่ไม่ได้ผลครับแม่งมายืนรอตรงเนี้ย แล้วแบบมันรอผมโดดขึ้นมาแล้วมันจะต่อยผมร่วงอ่ะดูมันเป็นคนที่นิสัยไม่ดีเลยนะครับเนี่ยมันทำแบบเนี้ยเนี่ยเห็นไหมไอ้สีเหลืองเนี่ยร่วงลงไปนะ นิสัยไม่ดีเนี่ย ไอ้นั่นน่ะไอ้นั่นน่ะไอ้คิวฟักน่ะแม่งรอดักต่อยคนน่ะ โอ้โห เราจะเอาคืนมันบ้างนะครับท่านผู้ชมเราจะแอบมันอยู่ตรงนี้ครับ มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วไอ้เจ้ยมันมาแล้ว เฮ้ยมึงต่อยกูเหรอเอ้าเชี่ยแม่งผ่านไปได้ไงวะเนี่ยเมากูเมา กูเมากูทำอะไรก็ไม่ผิดกูเมาเอ้ยแม่งโดดไปแล้ว อย่าเดี๋ยวมันไปดักเราข้างหน้าไม่ปลอดภัยเราต้อง ขึ้นไปแบบสุขุมนุ่มลึก เรียกได้ว่าง่ายพอสมควรนะครับท่านผู้ชมเพราะตรงนี้เนี่ยรู้สึกว่ามัน ทำไมมันผ่านแบบไม่ง่ายวะเนี่ยกูคิดว่ามันยากนะเนี่ยเอ้าล่วงไปละ โอ้ ชมนิดชมหน่อยมาเอากูก็ล่วงเหมือนกันเชี่ยเอ้ย โอ้โหท่านผู้ชมกูไปได้ครึ่งทางแล้วต้องกลับมาครับด่านนี้แม่งโหดจริงๆตึกโวเทด ไม่ใช่โอ้โหมันไม่ใช่เรื่องที่จะผ่านได้ง่ายๆเลยนะท่านผู้ชมมัน ไม่ง่ายเลยที่ คุณเห็นผมเล่นโหดๆอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ว่าจะ ทำกันได้ง่ายๆนะครับเนี่ยการที่โดด เนี่ยจริงๆอะตรงนี้ก็ตกกันหลายคนแล้วตรงเนี้ยเนี่ยถังที่2ถังที่3ถังที่2ถังที่3เนี่ย มันไม่ใช่อะไรที่ง่ายๆแต่ซึ่งคุณเห็นผมทำง่ายคุณก็คิดว่ามันจะง่ายใช่ไหม จริงแล้วไม่เลย เนี่ย น่ะเห็นไหมตรงไม้นี่มันยังไม่ผ่านเลยบางคนอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเค กระเป๋าใครวะเนี่ยทำไมเอามาฝังไว้ตรงนี้วะเนี่ย โอ้โห มันต้องใส่กระเป๋าสีแดงมันถึงโหด เดี๋ยวของติดหลัง กระเป๋า สีแดง อ่าฮะ เปรียบดังร่มชูชีพ FC Maximum เขาก็ตามมาติดๆนะครับตอนนี้ แอดแม็กก็จะมาโชว์ลีลาเด็ดในการผ่านฟรีรันนิ่งด่านตึกวอเทดให้ท่านผู้ชมได้ดูกันแบบโหดร้าย นะครับ นี่เลยโดดไปแบบเบาๆไม่ต้องรุนแรงแค่พอประมาณแบบนี้นะครับอันนี้คือกองฟางสามารถที่จะเนี่ยตรงเนี้ยกูตกได้ไงเดี๋ยวดูระยะก่อน มันต้องโดดประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมฟ้าบมันจะติดบัก เราต้องใช้การดูระยะเอานะครับท่านผู้ชม แบบนี้นะครับไม่ต้องงง ง่ายๆเนี่ยโดดไปอย่างนี้เลยอ้าวโอ้โห โอ้โหลืมดูระยะ แบนคนก่อนแบน หมดทับโปโอเค หลบไปเซ่โอ้ให้ตายสินี่นายทำอะไรของนายเนี่ย โธ่ไอ้นี่ล้อเลียนแบบใส่กระเป๋าสีเขียว หลบไป ยังไอ้นี่มาถึงไอ้นี่ต่อยเลยขอให้มันล่วงเอ้ากูไม่น่าไปขอให้เขาล่วงเลย คำพูดสมพรปากซะจริงๆฮึบฮึบ ฮึบชึบชึบชึบหลบไปสิหลบไปสิไม่ไม่ไม่ฉันไม่ยอม ฉันไม่ยอมตกลงข้างล่างแน่นอน ฉันไม่ยอม ให้มันเกิดเรื่องแบบนี้ไปไอ้ลูกกระจอก โดดไปสินายกลัวอะไรอยู่เนี่ยโถ่เอ้ยลูกผู้ชายเนี่ยมันต้องแบบนี้เลยโดดไปอย่างงี้ใช่แล้วไม่มีอะไรยุ่งยาก นายต้องทำให้มันเป็นเหมือนกับ เรื่องปกตินะอย่าไปเกรงอ้าวอ้าวไอ้นี่ กูเสกปืนยิงแม่งเลยดีกว่า ไอ้สัตว์มาเปิดทางให้กูเดี๋ยวนี้นะ อย่าบังอาจที่จะมาดักต่อยเราตกนะครับมีเราคนเดียวที่มีสิทธิ์ทำแบบนี้เพราะเราเป็นแอดแม็กสุดหล่อนะครับเพราะความหล่อเรามันทะลุคาด อะไรโดดอะไรโดดติดอะไรเนี่ยเฮ้ยตายสินี่เห็นไหมล่วงลงไปแล้ว โอ้คนมันไม่มีความสามารถมันจะมาทำแบบนี้ได้ยังไง ดูเนี่ยเขาโดดแบบนี้กันเนี่ยฟึบฟิวฟึบปิ๊บปิ๊บเนี่ยอย่างเงี้ยฟิวฟึบปิ๊บปิ๊บ ฟิวฟึบปิ๊บปิ๊บ อาจจะไปจะฟิวฟึบปิ๊บปิ๊บเนี่ยแบบเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยเราใช้วิธีหันข้างเพื่อดูระยะนะครับเนี่ยถ้าระยะขนาดนี้เราต้องกระโดดตอนปลาย เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยมันก็จะติดข้างบนนะครับเนี่ยไอ้นี่ทำตามก็ติดเหมือนกันเนี่ยมันทำได้นี่หว่ากูให้มันไปก่อนดีไหมเนี่ยไอ้เหี้ยตรงนี้มันโคตรเสี่ยงท่านผู้ชมบอกเลย บ้านน้อยหอยสัง จะไปจะหัวจะหู ตาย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  มันเป็นคาถาท่านผู้ชมไม่ต้องตกใจ เอาแม่งรวบไปแล้ว เดี๋ยวใจเย็นนะผู้ชมแหมเร่งผมจังเลย กูพูดเหมือนกับมีคนดู พูดจะกับกู stream ว้าย ตรงนี้ต้องถอยมาระยะห่างนิดนึงแล้วก็โดดมันก็จะติด เดี๋ยวถอยมานิดเดียวนะครับท่านผู้ชม เนี่ย เอ้าทำไมแม่งไม่ติดวะเดี๋ยวนะ เนี่ยต้องถอยมาตรงนี้ต้องชาร์จแบบเต็มที่เลยชาร์จสุดขี้สุดพลังที่มีทั้งหมดเพื่อโดดลงไปจริงๆเนี่ยโดดลงมาตรงนี้ก็ได้แต่แม่งอันตรายท่านผู้ชมไม่มีร่องไม่มีรูหรอก อย่าไปอย่างนั้น ตรงนี้เอ้าโอ้โห กดโอ้โหกดถึงเส้นชัยอยู่แล้วเมื่อกี้กดกระโดดไม่ขึ้นท่านผู้ชมโอ้โหมันเกิดเรื่องแบบนี้ได้ไงเนี่ยหลบไปไอ้พวกกระจอก แกโดดไปแกก็ตกตรงนี้แหละจะโดดทำไมฮะโอ้เนี่ยต้องปล่อยให้ขาโหดเขาผ่าน พระเอกคนหล่อมาต้องหลีกทางให้อะไรแบบนี้ ไป ผมนี่ทำเหมือนมันง่ายเลยเนาะ คนเขามาเล่นกันเล่นยากยากผมโดดมานี่ไม่ได้ใช้อะไรเลยนะก็เล่นใช้ฝีมือใช้จังหวะใช้รูปแบบระยะห่างการกระโดดจังหวะที่แม่นยำ มันต้องใช้หลายอย่างครับท่านผู้ชม ต้องใช้ทักษะขั้นสูงเอ้ยไม่สูงมากเด็กปัญญาอ่อนเด็ก เฮ้ยเด็กป.6 ก็ยังเล่นผ่านเลยแบบเนี้ยดูจากรูปแบบแล้วง่ายมาก มันไม่ใช่อะไรที่ยุ่งยากเนี่ยผมทำเหมือนมันง่ายให้ท่านนะโอ้โหกูคิวโมสลอเลยไอ้สัตว์ไอ้ตกมาพูดอะไรไม่ออกเลยพูดไปยังไงก็ดูทุเรศเหมือนเดิมในเมื่อเราเล่นไม่ผ่านนะครับเอา ยกมืออะไรยกมืออะไรฮะยกมืออะไรกลับไปหายกมืออะไรฮะ ไหน พี่ไอ้นี่มีปัญหาเลยไงฮะโถ่เดี๋ยวก่อนเถอะฝากไว้ก่อน จบกิจกรรมเล่นแน่ ระวังไว้เถอะ นี่ วิธีผ่านด่านมหาโหดนี้ นายดูไว้ ให้ชึบปั๊บขวดสไปซ์นี่ต้อง ก็เหมือน step แรกๆทุกอย่างนะครับท่านผู้ชมตั้งแต่ผมเล่นมาแรกๆ ตรงนี้ก็ผ่านแบบที่ผมบอกนะอันนี้คือด่านตึกเวิลด์เทรดมันยากนิดนึง มันทั้งยากทั้งไกลทั้ง มันยากแล้วมันก็ไกลด้วยท่านผู้ชมนะ โอเค มา เราจะผ่านไปด้วยกันเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันใช่ไหมท่านผู้ชมนะ มันไม่ยากเท่าไหร่หรอกปกติผมเทคเดียวผมก็ผ่านแล้วแต่ผมทำเล่นไงผมไม่ได้เอาจริงเอาจังถ้าผมเอาจริงแบบนั่งเล่นเงียบๆเนี่ยป่านนี้มันถึงเส้นชัยแล้ว ปกติผม ฟรีรันนิ่งที่ผมเล่นแต่ละด่านเนี่ยรอบเดียวผ่านทั้งนั้นอ่ะ เอาจริงๆนะแต่เวลามาอัดคลิปอย่างเงี้ยมันไม่ผ่านไง ก็อย่างที่เห็นนะ มันทำไงได้ล่ะก็อย่างนั้นแหละช่างมัน ผมก็ค่อยๆไปก็ได้ผมคุยกับคนผู้ชมก็สนุกดีอ่ะ ฮึบ ปั๊บ ท่านผู้ชม เรามาลุ้นไปด้วยกันนะครับว่า ช็อตที่ตรงบ้านเนี่ยมันจะตกหรือไม่ช็อตตรงบ้านเนี่ยเสียวสุดแล้วบอกเลยท่านผู้ชมเป็นอะไรที่ผ่านยากมาก ช็อตตรงบ้านน้อยหอยสังอ่ะ ไม่ผ่านยากสุดแล้วนะท่านผู้ชมผมบอกไว้เลย ตรงนั้นแหละมหาโหดที่สุดแล้วตรงเนี้ยขี้ๆไม่มีอะไรยุ่งยากเลย ผมสามารถที่จะโดดแล้วก็ผ่านไปได้เลยนะตรงพวกเนี้ยไม่มีอะไรยุ่งยาก เนี่ยตรงบ้านน้อยหอยสังมันยากมากยากสุดละ เนี่ยบ้านน้อยหอยสังเนี่ยท่านผู้ชมมาลุ้นด้วยกันนะ3 2 1ฮึบ ฮัดจับปุ๊บปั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 ๊บ ปั๊บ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  ปั๊บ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 โอ้ยสัตว์ อันสุดท้ายอยู่แล้วดูดิ ทำอย่างนี้กูได้ไงเนี่ยโอ้โห กู บ้าเอ้ยมันบ้าจริงเลยมันง่ายๆทำไมฉันต้องทำให้มันเป็นเรื่องยากด้วยนะไม่เข้าใจจริงๆนี่อาถังนะเนี่ยนี่ at maximum นะเนี่ยนี่ at max นะ โห ถ้าผมไม่ผ่านแล้วใครจะผ่านถามหน่อยเถอะ ไอ้บ้าเอ้ย ปล่อยให้มันเป็นเรื่องแบบนี้ได้ไง ปล่อยให้มัน เลอะเทอะถึงขนาดนี้ได้ไงมันควรจะจบไปนานแล้วใช่ไหม โธ่ ให้ตายสิ ทำไมต้องทำให้มันยุ่งยากด้วยรีบๆผ่านให้มันจบๆไปอาถัง นายอย่าทำให้ฉันผิดหวังไปโดดไปซะ แล้ว มันเสียเวลามากแล้วท่านผู้ชมรอคอยเห็นนายอยู่บนเส้นชัยพร้อมกับพวงหรีดที่เดี๋ยวพร้อมกับดอกไม้ยินดีที่ สวยงาม นะครับทุกคนพร้อมที่จะ เห็นเราชนะแล้วก็ยินดีไปพร้อมกับเรา เอา โอ้โหกูโดดติดไอ้นี่ไอ้เป่าเหลืองนี่แม่งโอ้โห ไอ้เป่าเหลืองนี่ทำเรื่อง เอาแล้วทำไมต้องมาโดดฝั่งนี้ด้วยเนี่ยโอ้โห แล้วเมื่อกี้เห็นโดดไปฝั่งซ้ายนะแล้วมันเปลี่ยนมาเป็นฝั่งขวาดูมันทำ อ่ะฝั่งนี้ก็ได้วะอ่ะไปโดดไปพอดีอ่ะอย่าแย่งกัน อ่ะค่อยๆขึ้นอ่ะนั่นแหละโอ้ไอ้นั่นโดดไปโอ้โหโดดลัดจากตรงนี้มันต้องทีละขั้นสิครับโอ้โห ไม่ดูความปลอดภัยตัวเองเลยให้ตายสิคนเราเนี่ยมันต้องนึกถึงความปลอดภัยก่อนนะครับไม่ว่าจะทำอะไรนะโอ้โหตั้งแต่เมาไปเหมือนผมตอนแรกนี่ไม่เอานะอย่าไปทำเลียนแบบผมนะท่านผู้ชมมันไม่ใช่เรื่องดีนะการที่เรากินเหล้าเมาไม้มาเล่นฟรีอย่างนี้สามารถที่จะจมน้ำตายได้เลยผมบอกตรงๆเป็นอะไรที่แย่มากพฤติกรรมตอนแรกเนี่ยที่ผมทำไปผมไม่ได้ตั้งใจฮึบ ผมไม่ได้ที่จะ ทำอย่างนั้นเลยนะท่านผู้ชมอ่ะถึงกองฟางแล้วฮึบ ฮึบ ฮึบ มาว่าเฮ้ยมาไอ้เหี้ยนี่นอนขดเลยไอ้เหี้ยนี่นอนขดรอเลย มึงขดทำไมเนี่ยฮะ โดดไปสิ ให้ตายสิไอ้พวกนี้เนี่ยมันใช้ไม่ได้จริงเลย มันนอนสิ้นหวังตรงนี้ได้ยังไงเล่า ให้ตายเถอะดูอย่างฉันเนี่ยฉันสามารถที่จะ กระโดดผ่านไปได้แบบเรียบง่ายเลยนะท่านผู้ชมรู้ไหม เนี่ยมันไม่ใช่อะไรที่ยากผมก็บอกไปในต้นคลิปแล้วมันก็ อย่างที่ผมเนี่ยกลับมาที่นี่แล้ว คือตรงนี้เนี่ยต้องระวังพอวิ่งถึงสุดปลาย เดี๋ยวแป๊บนึงเสกปืนก่อน สุดปลายเนี่ยเห็นเป้าไหมครับเนี่ยเห็นเป้าไหมสุดปลายเนี่ยเราต้องกระโดดเลยนะครับดูอย่างผมเนี่ย sample ให้ดูหนึ่งคลิป ผมวิ่งถึงสุดปลายเนี่ยต้องกระโดด อย่าไปรอกระโดดตรงข้างหน้านะครับไม่ถึงแน่นอน เนี่ย สุดปลายแล้วกระโดดเลย เนี่ยเป็นการ โอ้โหตรงนี้บอกเลยว่า hard เหมือนกัน แม่ง hard มากท่านผู้ชม เราต้องค่อยๆไปทีละอัน ค่อยๆไป กูไม่อยากตกน้ำ โอ้โหโอ้โหสัตว์เอ้ยไกลชิบหายเลย ต้องชาร์จแรงครับชาร์จแรงโดดชาร์จแรงโดด วิชึบ ถึงว่ะ ต้องชาร์จแรงโดดท่านผู้ชมวิชึบโอ้โห โอ้โห โอ้โห วิชึบ อย่าทำอย่างงานเซ มันหวาดเสียว ท่านผู้ชม รอดูเราถึงเส้นชัยอยู่ไม่อย่าทำให้ท่านผู้ชมผิดหวัง โจดขึ้นไป ขั้นเดียวขั้นเดียวผ่านไม่ได้ผ่าน ผ่านแล้วเว้ยเอาวะมาวะ ถึงเส้นชัยเว้ยเย้โถ่เอ้ยกระจอกซะจริงเลยด่านเนี่ยมันด่านตึกโวเทรดงั้นเหรอกระจอกทุยทำไมมันกระจอกอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยต้องปาระเบิดใส่เนี่ยใส่ไอ้นั่นหน่อยแล้วเอาระเบิดไปกินเนี่ยนี่เลยเอาระเบิดไปนั่นแหละบ้านพังหมดแล้วอ้าวชิบหายแล้วมันแม่งจะผ่านยังไงวะ อ้าว ไอ้เหี้ยกูขอโทษ อ้าวบ้านพังแล้วมึงโดดไปได้ไงเนี่ยมึงโดดไปได้ไงเนี่ยฮะ กูพังบ้านมึงแล้วเนี่ย เอาไประเบิดเอา พังทางเข้าครับพังทาง ตู้แม่พังให้หมดเลยโอเค คลิปนี้ก็ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับคลิปนี้หวังว่าคงจะไม่มีใครผ่านได้แล้วเพราะกูพังเส้นทางไปแล้วไม่จะผ่านได้ยังไงนะฮะก็ ต้องลาท่านผู้ชมจริงๆละ นะครับ ฝากกดไลค์แล้วก็ Subscribe Channel TARO Studio ด้วยนะครับท่านผู้ชมทุกท่านต้องลากันไปเพียงเท่านี้แล้วเย่ขอให้ทุกท่านโชคดีกับค่ำคืนนี้ได้นะครับ บ๊ายบายวู้ฮู้ต่อม